ไปกินอะไรผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้กินอะไรเลยครับผมโดนยุงกัดจริงๆครับ
งั้นเดี๋ยวหมอขอดูที่หัวหน่อยนะฮะพยาบาลช่วยเปิดหัวให้เขาหน่อยเปิดผ้าที่หัวออก
ครับผม
ได้ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเขาจะเจ็บ
ปวดมากเลยครับแล้วก็หนาวๆร้อนๆครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นระวัง
ตอนนี้ก็หนาวอยู่ใช่ไหม
หนาวมากครับ
เฮ้ย ทำไมหัวขาวต้องหัวเงี้ยนะฮะ
ก็บอกแล้วว่าแพ้ผมครับ
อ๋อที่เอาแฟบไปสระ
ครับ
งั้นเปิดให้หมดเลยครับเปิดให้หมดเลยครับ
ครับผม
นิดนึงนิดนึง เฮ้ย คุณพี่
ฮะ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นอะไรมานะ
โดนยุงกัดครับ
ยุงกัด
ครับผมเอามือตบหูเลือดเต็มมือเลยครับผมใส่ยุงตัวใหญ่
นี่สาบานได้นี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับผมปวดหัวแล้วก็หายใจไม่ออกด้วยครับ
เดี๋ยวหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกด้วยเหรอ
ครับ
นี่คุณโดนงูกัดที่ไหนเนี่ย
โดนอาทิตย์เพียงนาครับ
โดนกัดที่เถียงนา
ครับ
งั้นคุณรีบไปที่เถียงนาเลยครับ
ไปทำไมครับ
เอาเชือกมัดเถียงนาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
โอ้ยกูต้องเหมารถกลับไปอีกแล้วเนี่ย
ไปเลยครับรีบไปเลย
ต้อง100 กว่ากิโลกูตายก่อนมั้ง
คุณพูดอย่างนี้กับหมอได้ยังไงครับ
ขอโทษครับหมอ
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงฮะ
โอ้ยมันหายใจไม่ออกครับ
หายใจไม่ออก
ครับแน่นไปหมดเลยครับ
เอาคุณเอาผ้าออกดีกว่าคุณเอาผ้าไปพันตัวไว้มันก็อย่างนั้นสิครับ
ครับผม
อะไรครับหมอโอ้โห
ครับ
คุณจะหายใจออกได้ยังไงล่ะครับ
ทำไมครับ
ก็งูที่กัดหัวคุณอยู่เนี่ยนี่หางมันตัวมันรัดคอคุณอยู่อะ
นี่งูเหรอเนี่ยแล้วผมจะทำยังไงครับ
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวผมจะดึงออกให้นะฮะเที่ยวมันค่ะ
ครับผม
โอ้ย
เฮ้ย
ใส่ผ้าไหมคะหมอ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่ขนาดนี้กัดมึงนึกว่ายุงเหรอเนี่ยฮะ เรียบร้อยแล้ว
ทำยังไงดีอะหมอ
ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องตกใจนะฮะ
ผมจะตายไหมครับ
ไม่ตายไม่ตายคุณมาถึงมือหมอแล้วคุณรอดแน่นอนนะเอางี้เดี๋ยว คุณเอายาแดงไปทา ที่โดนงูกัดมาที่สองเขี้ยวจมอยู่น่ะคุณเอายาแดงไปทา
โดนงูกัดเอายาแดงทา
ครับผม
มันจะหายเหรอครับ
อ้าวหายสิครับเชื่อใจหมอสิครับ
กูเริ่มไม่มั่นใจตอนยาแดงแล้วอะ
งูอันนี้มันเป็นงูไม่มีพิษครับ
เหรอ
มันไอ้ที่ปวดเนี่ยเขี้ยวมันฝังอยู่แค่นั้นเอง
อ๋อโล่งอกไปทีครับหมอ
ใช้ยาแดงทา
ครับ
นะครับ
ทายังไงครับ
อะ
ทายังไง
ก็ไม่ยากฮะทาอย่างเงี้ยทาอย่างเงี้ย
ครับผมหมอจะเปิดฝา
แบบลูกกลิ้งแบบลูกกลิ้ง
อ๋อครับหมอจะเปิดฝานะครับมันล้างยากครับหมอ หมอไหนๆผมได้ยาแดงไปทาแล้วผมขอพาราสัก2 เม็ดแก้ปวดได้ไหมครับ
เอาได้
เผื่อมันปวดอยู่ครับ
พารานี่นะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวจะบอกวิธีให้นะครับ
ครับผม ครับผม
พารานี่ไว้ทา ยาแดงนี่ไว้กินนะฮะ
ครับผม ยัง
กิน3 เวลาก่อนอาหาร
ผมไม่เข้าใจครับ
ยาแดงนี่ไว้กิน
ไว้กิน
พารานี่ไว้ทา นะ
กินก่อนอาหารหลังอาหาร
ก่อนอาหาร3 เวลา
อันนั้น
อันนี้ทา2 เวลาหลังอาหาร
อันนี้ทาจะง่ายกว่าอันนี้ไหม
เดี๋ยวคุณสับสนหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเถียงหมอสิคะ
มันยังไงครับหมอผมงง
ช้าๆนะช้าๆ
ครับ
อันนี้ไว้ทา3 เวลา
ครับผม
อันนี้ไว้กิน
ครับผม
หลังอาหาร
ครับผมได้ครับ
เข้าใจไหมฮะไหนลองทวนสิครับ
ครับ อันนี้ไว้กินครับอันนี้ไว้ทา หลังอาหาร3 เวลาครับผมขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ อันนี้ไว้ทา
อันนี้ไม่ทา
อันนี้ไว้กิน3 เวลากินให้หมดชุดนี้ก่อนแล้วค่อยมาเอาใหม่
โอ้ยพิษงูไม่เท่าไหร่มือมึงเนี่ย
ไปค่ะคุณลุง
งูกัดตัวเบลอบัลล่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป